มืดค่ำดึกดื่น ระวังฟืน ระวังไฟ ระวังไส้ ระวังพุง ภารกิจจบจวดจ้าดหากระจาย
เดี๋ยวมันไปด้วยเร็วเอามันไปด้วย
งานพระก็มี งานผีก็มา พระนครฟิลม์ยกทีมหลวงพี่สุดป่วนมาขำให้กรามค้าง หลวงพี่กะอีปอบ วันนี้ในโรงภาพยนตร์
สายกล้อง สายกล้องไอ้บักควยสายกล้องเนี่ยมันเนี่ย เหนื่อยดิ สายกล้องมันก็คือเฉี่ยวกล้องออกไปนะ
สมองมาสมองมา
ไม่ต้องพูด นี่กูวิ่งเป็นหนังทหารเลยเนี่ย
ทำไมวัน fitting ไม่เห็นบอกว่าต้องทำอะไรแบบนี้วะ เสียความรู้สึกมากทำงานกับค่ายใหญ่ๆอย่างเงี้ย พูดอะไรก็ไม่ได้ไงก้มหน้าก้มตาเล่นไป งบไปไหนหมดวะ แก้พงแก้ผ้าเล่นเนี่ย กล้องเบื้องหลังบ้าบอคอแตก 4-5 ตัว งบจริงจังไม่มี คิดดูดิกับข้าวเหลือแค่มาม่าสำเร็จรูปอะโอนตินก็หมดสภาพแล้วนะแข็งโป๊กเลย ชงก็ไม่ได้ กาแฟก็ขึ้นลงขึ้นลาหมดนะ
ผมเก็บได้ในห้องน้ำ
อะไรนะครับ
นาฬิกา ต้องบอกมาด้วยยี่ห้ออะไร
พี่นี่นะปากพูดจนเจอเจ้าของ แทนที่จะไปขายแบ่งกัน เรือนนี้เกือบ300นะ
โคตรสวยเลยเนี่ยเดี๋ยวหักคอ 2,000 เดี๋ยวหักคอ 2,000
ต้องหักพี่1,000เอาแล้วไปเลย
พอมันก็เพิ่งเก็บมาอีกทีเหมือนกัน
ผมก็ได้มาจากห้องข้างๆเหมือนกัน อ๋อเช็คแล้วไม่ถึงหมื่นก็เลยเอามาคืนใช่ไหมนี่คือความน้ำหนึ่งใจเดียวของทีมงานเรานะ ภูมิใจแทนพระนครฟิล์มจริงๆมีแต่คนดีๆมาร่วมงาน ถ้าลองสัก12,000เนี่ยป่านนี้ออกล้อฟรีไปแล้วเพื่อความสุขของคนที่เขาดู
พวกเราเต็มที่แล้ว
งานแต่ละชิ้นออกไปต้อง
ใช่ครับผมเต็มที่เลยที่งานวันนี้ผมบอกว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่สุดยอด
ซื้อบัตรมาดูแค่ฉากก็คุ้มแล้ว
ใช่ครับ ผมปวดขี้ผมไปขี้ก่อนนะพี่
จองบัตรได้เลยนะที่ร้านน้องท่าประจัน
สนุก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  ในเรื่องก็ฮาอุปกรณ์ก็ฮาทุกสิ่งทุกอย่างเลยโอ้หนังเรื่องนี้ลงทุนสุดยอดมากกว่าจะได้แต่ละซีนนะ สุดยอดบทแข็ง
เบื้องลึกเบื้องในเบื้องหน้าเบื้องหลังติดตามที่นี่ติดตามดูเขามีอะไรกันบ้างระหว่างที่กำลังถ่ายทำดูให้ได้นะครับนี่ที่นี่เลยที่นี่เลย <laughs>